สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับช่อง Bigkukkuk กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นหน้าจอหลักของเราในตอนนี้นะฮะว่าเราได้ตัวละครของ collabo ของเดือนนี้มาแล้วนะฮะก็คือไมกี้นั่นเองนะก็เราได้มาพร้อมกับเกียร์ธงเลยนะฮะเกียร์ของเดือนนี้นะ ก็สุดจะโหดโคตรจะตึงเลยนะฮะก็กดออกกดเข้าทำไมก็ไม่รู้นะโอเค อันนี้เราก็เป็นเกียร์ใหม่นะฮะแล้วก็ใส่อัปเกรดท่าด้วยนะ โอเคแล้วมาดู skill ของไมกี้กันเลยแล้วกันนะฮะ หัวหน้าแก๊งมันจิโร่นะ ก็ อ่าแร่เขาอยู่ที่ประมาณกลางๆนะฮะพันหกนะ ก็ถือว่าเยอะนะ ก็ต้องใส่แบบเกียร์ลดแร่สักจุดสองจุดนะ ถึงจะพอไหวนะฮะ ไม่งั้นไปเจอแบบทีมตัดแร่อะไรอย่างงี้มันก็จะตึงเกินนะฮะ สำหรับค่าพลังก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวผมมองว่ามันจิโร่เนี่ย อ่าเขาออกแบบมาเท่มากเลยนะ แบบพวกผ้าคงผ้าคลุมอะไรเงี้ยแบบออกมาแบบโคตรจะเท่เลยนะ แล้วก็ อ่า เหมือนจะดู skill หนึ่งนะฮะ ยกเลิกอมตะนะสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะ ในเกมมีแค่สามตัวนะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้นะและลดอัตราการหลบทักษะด้วยนะ ซึ่งเป็น skill ที่ support ทีมได้ดีมากเลยนะฮะทำให้ทีมเรายิง skill เข้าฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ skill พัทอันนี้มันจะแถมมากับธงที่ผมสุ่มได้มานะ ก็จะบวกพลังโจมตีไปอีก หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่พันสองร้อย นะ แล้วก็ที่เด็ดของเขาก็จะเป็นมี reset skill ด้วยนะ แล้วก็แม่นยำทักษะนะฮะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ ถือว่าตึงนะฮะไมกี้นะ ก็เหมือนเขาเดือนนี้เขาจะเหมือนจะอยากจะขายทั้งตัวทั้งเกียร์ด้วยนะ ก็ทุกคนก็ต้องไปสุ่มให้ได้นะฮะ แล้วก็สามารถหยุดเวลานะ ซึ่ง อ่าเขาเอามาแค่ตัวเดียว ถ้าเอามาสองตัวมันก็จะเยอะเกินไปนะในเกมนี้นะ อ่าส่วนตัวผมมองว่าความสามารถนี้ก็ ช่วงนี้ก็จะติดดีนะ เพราะเหมือนตัวเกมจะ buff ขึ้นมานะฮะ ความสามารถเก้าดาวก็ไม่ค่อยจะมีอะไรที่ผมจะสนใจนะ ถ้ามันมี last attack สักหน่อยนี้ผมก็จะลองเสี่ยงปลดความสามารถดูหน่อยนะ แต่ว่าไม่มีนะ อ่าดีที่สุดก็น่าจะเป็นฟื้นพลังนะฮะ เพราะว่าไมกี้นี่ออกจะเหมือนจะออกแนวตายง่ายหน่อยนึงนะ เพราะว่า อ่าเหมือนเขาไม่ได้ใส่ค่าแฝงถึกมาเลยนะสักนิดเดียว แล้วก็ต้องเลยเราก็เลยต้องหาเกียร์ดีๆใส่ให้เขาสักนิดนึงนะฮะ แบบพวกหลบ skill ต้าน skill นี้ถ้าเป็นไปได้ก็เอาให้เกินร้อยนะ อันนี้เราจะมาลองกับอ่านกนะ นกอีก่อยเจ้าประจำของเรานะฮะ ว่าจะรับ damage ไมกี้ของเราได้สักกี่ทีนะ เมื่อกี้เราจะโดดเตะไปได้สักกี่ดอกเขาถึงจะตายนะฮะ เดี๋ยวรอมันเดินมาสักถึงหน้าบ้านสักหน่อยนะกันนะ แล้วค่อยปล่อยตัวนะฮะ โอเคปล่อยไปเลยละกันนะ skill bug ก็เท่อยู่นะ โอเค ดอกเดียวหายนะ ก็ไม่แปลกนะฮะ เพราะว่าตัวใหม่ๆที่ออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะค่อยๆโดน nerf ไปนะฮะ อ่า เพราะผมใส่อัปเกรดธาตุด้วยแหละ มันก็เลยแบบดอกเดียวหาย แล้วก็ไอ้ skill พัดของธงนะมันบวก ถึง สี่พันสองร้อย เลยนะ รวมๆ ก็เลยแตกง่ายนะฮะ ไอ้นกนี่ ถึงแม้มันจะถึกก็ตามนะ โอเค ก็ ถือว่าดีเลยนะ แล้วก็แบบวิ่งไวอยู่นะฮะ อันนี้เกียร์ช่องกลางผมว่ามันก็จะมีวิ่งจุดหนึ่งนะ สี่สิบสอง หน่วยมั้ง skill ปกติตัว reset skill ที่มันกลางๆ มันจะ reset อย่างเดียวเลยใช่ไหมแบบออก skill reset เสร็จแล้วก็ออก skill reset ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นตัวดีๆ มันจะออก skill reset แล้วก็เป็น skill damage แล้วก็เป็น skill damage นะ มันก็จะออกแนว balance balance นะฮะ ซึ่งไมกี้นี้มันอยู่ในกรณีที่สองนะ ซึ่งก็คือตัวเก่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันใน พี วี พี ดูก่อนละกันนะ ผมได้เตรียมตัวไว้ เตรียมตัวที่จะเผชิญหน้ากับเขาไว้สองเอ้ยสามตัวนะ ก็ตัวแรกจะเป็นบาวล็อกนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่บาวล็อก ก็ใช้แค่ไมกี้นะ แล้วก็เอาไอ้ตัวฟรีมา แอบขี้โกงนิดนึงนะ เอามา buff พลังชีวิตให้กับไมกี้นะ เพราะ buff ประจำเดือนเดือนนี้จะเป็นพลังชีวิตนะ ของ buff กลุ่มนะฮะ ก็ฝั่งนู้นจะเป็นเกียร์ปล่อยไวสองจุดมั้ง มันก็เลยแบบออกมาเป็นฝูงเลยนะ ไมกี้เราจะแตกหรือเปล่า สู้ให้ได้นะน้อง เดือนนี้พี่มาขายน้องนะ ไมกี้ โอ้ไมกี้โดนบาล็อก ถล่ม อ่า เหมือนมันจะโดนหลายดอกนะ ไมกี้เหมือนยืนทนได้อยู่ แล้วก็แบบแอบหลบได้อยู่บ้างนะ อ่า โอ้ไมกี้ไม่ได้เตะเลยอะ แบบอยากให้อยากเห็นไมกี้เตะสักทีหนึ่งนะว่าสักดอกหนึ่งอะว่าบาล็อกจะปิวไหมนะ แต่ก็น่าจะปิวนะฮะ เพราะว่า damage ไมกี้เราแบบถล่มโลกอยู่นะ โอเค บาล็อกโดนขีปนาวุธนะ ยกฝูงเลยนะฮะ ไมกี้เตะหน่อยน้อง เออ เมื่อกี้ damage ไมกี้หรือ damage ขีปนาวุธวะนะ อ่า เหมือนเรามารีวิวขีปนาวุธเลยนะ แต่ <laughs> เออไม่นะอย่ากบรัศมีไมกี้คุง สู้เขาไมกี้ เตะไป โอ้ไม่ได้เตะเลย เราต้องขีปนาวุธขัดนะ หวังว่าโหมดใหม่ของ จี เอ็ม จะมาไวๆนะฮะ ที่ อ่า สู้กันได้โดยที่ไม่มีขีปนาวุธนะ แบบเป็นโหมดทดสอบตัวนะ แล้วก็หวังให้มันมาไวๆนะ จะได้สบายๆ โอเค เขาแช่มาแล้วก็แช่กลับนะ แช่กลับไหม แช่กลับไหม โอเค ไม่แช่ด้วย อ่า ไมกี้เราตายเป็นเบื่อเลยนะ เราก็ใช้ขีปนาวุธสู้นะฮะ เราจะขายน้องให้เต็มที่นะ แบบเห็นไหมไมกี้มันยังบางอยู่นะ ถ้าแบบ อ่า แต่แต่ในเดือนนี้เขาสามารถ buff ได้นะ ถ้าเราช่วยกัน feedback ไปนะฮะ อ่า แต่เหมือนเขาจะไม่ buff หรอก แต่อาจจะ buff ก็ได้นะ แต่ว่าผมมองว่ามันเก่งอยู่แล้วนะ ให้มันมีข้อเสียบ้างก็ดีนะ ไม่งั้นมันจะ อ่า เกมมันจะพัฒนาต่อยากนะฮะ ถ้าแบบเอาตัวมาแบบเกรียนเกินไปแรงก็แรงถึกก็ถึกอะไรเงี้ย เหมือนพวก เลมเอมิเลียอะไรที่มันยังอยู่มาถึงตอนนี้เลยนะ แบบจะปีหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เราสามารถชนะได้แบบ easy นะ ด้วยพลังขีปนาวุธนะฮะ ตัวต่อไปเราจะไปลองกับตัว เอมิเลียนะ ซึ่งขอจัดแป๊บหนึ่ง เอมิเลียน้องก็จะ มีความ มีมีความ balance มากกว่านะ ตรงที่เขามี buff heal buff ต้านให้กับตัวเองนะ ก็เราจะดูกันว่าเราจะเจาะเขาแตกไหมนะ สืบๆก็เป็น สาย เอ้ยเป็นธาตุไม้เหมือนกันนะก็ จะตี damage กันเข้าหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ อ่า เราไม่ได้ใช้ skill อีกแล้วเราโดนทั้งความสามารถ hyper อีมิเลียแล้วก็โดนทั้งขีปนาวุธฝั่งนู้นขัดนะโคตรซ่าเลยนะไมกี้โดนไปดอกหนึ่ง ไม่ตายนะแต่ว่า แรงอยู่นะฮะเพราะว่า buff เอมิเลียเขาถึกมากเลยนะที่ buff ให้ตัวเองอ่ะ ก็ถือว่ายิงเข้าขนาดนี้ก็ถือว่าตึงแล้วนะฮะ สำหรับไมกี้นะจริงๆผมอยากให้ไมกี้มัน balance กว่านี้โดยการที่แบบ มี buff heal อะไรเงี้ยเหมือนม็อบเดือนที่แล้วนะก็มันก็จะ พี วี พี กับตัวอื่นได้ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามี buff support ตัวเองนะแต่นี้มัน reset skill ให้เพื่อนนะมันก็จะดูแบบ support ทีมโดยรวมมากกว่านะ อันนี้มันก็แบบต้องพึ่งตัวอื่นนะแต่เราก็สามารถชนะไปได้แบบ easy นะเพราะความสามารถ hyper ของเราก็หยุดเวลานะมันก็จะตึงนะเพราะว่าเอมิเลียเขาจะปล่อยไม่ออกนะฮะแล้วก็ด้วยบารมีบากิเมื่อกี้ที่ออกมาเตะให้ดอกหนึ่งเอมิเลียหายเป็นหายยกฝูงเลยนะ โอเคแล้วก็ชนะได้แบบ easy นะฮะ อันนั้นก็จะเป็น ไอ ดี ไอ ดี สามผมนะ ที่เอามาทดสอบนะฮะก็ไม่ได้ไต่ลีกแล้วนะก็เลยนอนอยู่เงินสองนะน่าเศร้ามาก ตัวสุดท้ายเราก็จะไปลองกับอา เซซึนะนะจาก collabo ลูกอีนุยชะชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้ไปกดน้องเทล โอเค เซซึนะนี่ก็เป็นตัว คืออีกตัวหนึ่งเลยนะแต่ว่าออกมานานแล้วมันก็จะบางขึ้นนะฮะแต่ว่า buff ช่วยเหลือทีมเขามันแบบเดียวกับเอมิเลียเลยนะถ้า skill หลบ skill อะไรพวกนั้น ก็เป็นธาตุไม้เหมือนกันผมก็เลยเอามาทดสอบนะฮะ โดนขีปนาวุธหายกฝูงเลยไม่ใช่ขีปนาวุธ อ่าน้ำแข็งนะ สืบๆก็เตะซิซึนะไปหน่อยตายไหมเฮ้ยเตะตายอยู่ นี่ซิซึนะก็บางนะฮะเพราะว่าออกมานานแล้วนะ ก็ปีกว่าๆแล้ว นะ โอเค ก็ดูเหมือนเราจะชนะได้แบบ easy นะตึงสุดในสามรอบนี้น่าจะเป็นบาวล็อกนะ เพราะว่า เราแบบทน damage เขาไม่ไหวนะแบบ damage เขาจัดจ้านมาเลยนะบาวล็อกนะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันในแบบ ทีมดูบ้างนะฮะแบบเพราะว่าขนนกเหลืออยู่นะ สืบๆเดี๋ยวขอรีหาทีมที่ เราสู้ได้แบบ easy แล้วก็สามารถดึง อาขีดจำกัดของไมกี้ออกมาได้มากที่สุดดูก่อนนะว่าจะเป็นทีมไหนนะฮะ อ่าอันนี้มีตัวบินจริงๆสู้ได้นะแต่ว่าเราไม่อยากจะสับตัวนะ มันเปลืองสล็อตนะฮะ อ่าทีมนี้ละกันทีมนี้ทีมนี้สู้ได้ เหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะมี combo ตัดแร่เยอะเลยนะเมื่อกี้แบบพวกสล็อตอะไรอย่างนั้น อ่าซึ่งทีมเราเป็นตัวหนืดกับหยุดเวลานะก็ โดนแก้ทางอยู่แหละแต่ว่าเราไหวนะ เขาแช่มาแล้วก็แช่กลับนะฮะ เหมือนเขาจะมีมูลหุ่นไล่กาของเดือนที่แล้วด้วยนะกับชินจังนะที่ตอนนี้ก็ยังโหดอยู่นะฮะเอเลนเราย่ำกระหม่อมมาแล้วนะชินจังกลายเป็นเบือเลยนะ ขอส่องไมกี้หน่อยไมกี้ยังยืนอยู่ได้ไหมโอเคมันเห็นไมกี้อยู่ ไมกี้จะยืนอยู่ได้ครบฝูงเลยนะฮะเพราะว่า มีตัว buff ทีมที่ดีคอยกันให้นะเขาก็จะสามารถยืนได้นะ โอเคชนะแบบ easy นะ โอเค ก็ จบไปเลยนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะ ก่อนเดี๋ยวออกไปหน้าหลักแป๊บนึง นี่นี่ผมเอาก่อนนั้นที่ผมเอาไมกี้ไปทดสอบดูนะ มันก็แบบชนะรัวๆเลยนะฮะ อ่าเกียร์เขาก็แอบ แอบกลางๆนะแบบเหมือนเขาขาดช่องกลางนะฮะแต่แต่เกียร์เรากลางกว่านะ โอเคเดี๋ยวเราขอไป บทสรุปที่หน้าแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะว่าแบบเดือนนี้ไมกี้เท่มากนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้นะกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย